วินัยบัญญัติอนุศาสน์แปดอย่าง นิสัยสี่ อกรณียกิจสี่ นิสัยคืออะไรแบ่งออกเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างดังนี้ ปัจจัยอาศัยของบรรพชิตแบ่งเป็นสี่อย่างคือ 1 เที่ยวบิณฑบาต 2 นุ่งห่มผ้าบังสุกุล 3 อยู่โคนต้นไม้ 4 ฉันยาดองด้วยน้ำมูตรเน่า อกรณียกิจสี่คือ กิจที่ภิกษุไม่ควรทำแบ่งเป็นสี่อย่างคือ 1 เสพเมถุน 2 ลักของเขา 3 ฆ่าสัตว์ 4 พูดอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน กิจสี่อย่างนี้บรรพชิตไม่ควรทำ สิกขาของภิกษุมีสามอย่างคือ 1 ศีล 2 สมาธิ 3 ปัญญา สำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อยเรียกว่าศีล รักษาใจเชื่อมั่นชื่อว่าสมาธิ ความรอบรู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญา ปาราชิกสี่คือ ปาราชิกเป็นอาบัติอย่างหนัก ภิกษุเขาต้องให้ขาดจากความเป็นภิกษุทันที 1 เสพเมถุน 2 ถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ราคาห้ามาสก 3 แกล้งฆ่าภิกษุให้ตาย 4 อวดอุตริมนุสสธรรม คือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ที่ไม่มีในตน 3 สังฆาทิเศษ 13 สังฆาทิเศษเป็นอาบัติอย่างกลาง ภิกษุเขาต้องอาบัติ ต้องอยู่กรรมจึงจะพ้นอาบัติได้ 1 ภิกษุแกล้งทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน 2 มีความกำหนัดอยู่จับต้องกายหญิง 3 มีความกำหนัดอยู่พูดเกี้ยวหญิง 4 มีความกำหนัดอยู่พูดล่อให้เขาบำเรอตน 5 ชักสื่อให้ชายหญิงเป็นผัวเมียกัน 6 สร้างกุฏิที่ต้องก่อและโบกด้วยปูนหรือดินที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ จำเพาะเป็นของที่อยู่ของตน จำต้องได้ประมาณโดยยาวเพียง 12 คืบสุภาสุคน โดยกว้างเป็น 7 คืบ วัดในร่ม ใดต้องให้สงฆ์แสดงที่ให้ก่อน ถ้าไม่แสดงให้ ก็ดี ทำให้เกินประมาณก็ดี 7ถ้าที่อยู่ซึ่งจะสร้างขึ้นนั้นมีทายกเป็นเจ้าของทำให้เกินประมาณนั้นได้ แต่ต้องให้สงฆ์แสดงให้ก่อน แต่ถ้าสงฆ์ไม่แสดงที่ก่อนต้องอาบัติสังฆาทิเสส 8โกรธเคืองแจ้งโจทย์ภิกษุอื่นด้วยปาราชิกไม่มีมูล 9โกรธเคืองแกล้งหาเล่ห์ โจทย์ภิกษุด้วยปาราชิก 10ภาคเพียร ที่จะทำให้สงฆ์แตกแยกกันภิกษุอื่นห้ามไม่ฟังสงฆ์สวดกรรมเพื่อจะ ให้ละข้อที่ประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องอาบัติสังฆาทิเสส 11ประพฤติ ภิกษุทำลายสงฆ์นั้น ว่ายากสอนยากภิกษุอื่นห้ามไม่ฟังสงฆ์สวดกรรมเพื่อจะให้ละข้อที่ประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องอาบัติสังฆาทิเสส 13ประทุษร้ายผาปูนคือประจบคฤหัสถ์ไล่ สงฆ์ไล่เสียจากวัดกับว่าติเตียนภิกษุอื่นห้ามไม่ฟังสงฆ์สวดกรรมเพื่อจะให้ละข้อที่ประพฤตินั้นถ้าไม่ละต้องสังฆาทิเสส อานิยต2อานิยตคืออาบัติไม่แน่ไม่นอนระหว่างปาราชิกกับสังฆาทิเสสหรือปาจิตตี 1ภิกษุนั่งในที่ลับหูลับตากับ ผู้หญิง2 ต่อ 2ถ้ามีคนที่เชื่อได้มาพูดขึ้นด้วยธรรมสามอย่างปาราชิกหรือสังฆาทิเสสหรือปาจิตตีอย่างใดอย่างหนึ่งภิกษุรับอย่างใดอย่างนั้นให้ปรับอย่างนั้น หรือว่าจำเพาะอย่างใดอย่างหนึ่งให้ปรับอย่างนั้น 2ภิกษุนั่ง ในที่ลับหูลับตากับหญิง2 ต่อ 2ถ้ามีคนที่ควรเชื่อถือได้มาพูดด้วยธรรมสองอย่างคือสังฆาทิเสสกับปาจิตตีอย่างใดอย่างหนึ่งภิกษุรับข้อใดให้ปรับอย่างนั้นหรือเขาจำเพาะ ทำอย่างใดให้รับอย่างนั้น นิสักคีปาจิตตี30แบ่งเป็น30แบ่งเป็น3วรรควรรคละ10สิกขาบท จีวรวรรคที่หนึ่งนิสักคียปาจิตตีคืออาบัติปาจิตตีภิกษุต้องเข้าแล้วต้องสละสิ่งของที่ทำให้ต้องอาบัติก่อนจึงจะปลงตก 1ภิกษุอาริเดกจีวรเกิน10 วัน เป็นอย่างยิ่งถ้าล่วงเกิน10 วันต้องนิสักคีปาจิตตี 2อยู่ปราศจากไตรจีวรแม้คืนหนึ่งเว้นแต่ได้สมมูล 3 ถ้าผ้าเกิดขึ้นแก่ภิกษุจะประสงค์ทำจีวรแต่ยังไม่พอ ถ้าที่จะมาอีกพึงเก็บผ้านั้นไว้เพียงเดือนหนึ่งเป็นอย่างยิ่งถ้าเก็บให้เกิน1 เดือนขึ้นไป แล้วยังไม่หวังจะมีอยู่ต้องนิสสัคคีปาจิตตี 3ใช่นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติซักให้ก็ดีย้อมให้ก็ดีทุบให้ก็ดี ซึ่งจีวรเก่าต้องอาบัติปานิสสัคคีปาจิตตี รับจีวรแต่มือนางภิกษุที่ไม่ใช่ญาติเว้นแต่แลกเปลี่ยนกันมาต้องอาบัติปานิสสัคคีปาจิตตี 6ขอจีวรต่อคฤหัสถ์ผู้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปรารถนาได้มาละเว้น มีในสมัยที่จีวรได้คือเวลาที่ภิกษุมีจีวรอันโจรลักไปหรือมีจีวรอันชิบหายเสียต้อง <coughs> อาบัตินิสสัคคีปาจิตตี 7ในสมัยเช่นนั้นจะขอให้เขาก็นุ่งผ้าห่มนั้นถ้าขอเกินกว่านั้นได้รับมาต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี 8คฤหัสถ์ ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณาเขาจะถวายจีวรแก่ภิกษุชื่อนี้ ภิกษุนั้นทราบควรแล้วเข้าไปพูดให้ถวายจีวรอย่างนั้นอย่างนี้ที่มีราคาแพงกว่าดีกว่าที่เขากำหนดไว้แต่เดิมได้มาต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี 9ถ้าคฤหัสถ์ผู้จะถวายจีวรแก่ภิกษุทั้งหลาย แต่เขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณาภิกษุเข้าไปพูดเขารวมทุนเข้า เป็นอันเดียวทำให้ซื้อจีวรแพงกว่าดีกว่าทำเขากำหนดไว้แต่เดิมได้มาต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี 10ถ้าใครๆนำทรัพย์มาเพื่อ ค่าจีวรแล้วถามภิกษุว่าใครเป็นไวยาวัจกรของเธอถ้าภิกษุต้องการจีวรพึงแสดงคนวัดหรืออุบาสก ว่าผู้นี้เป็นไวยาวัจกรของภิกษุทั้งหลายอันเข้ามามอบหมายไวยาวัจกรนั้นแล้ว สั่งภิกษุว่า ถ้าต้องการจีวรให้เข้าไปหาไวยาวัจกรภิกษุนั้น พึงเข้าไปหาแล้วทวงว่าเราจะต้องการจีวรดังนี้มี3 ครั้งถ้าไม่ได้จีวรให้ยืนต่อพอเขาเห็น6 ครั้งถ้าไม่ได้ขึ้นไปทวง ให้เกิน3 ครั้งยืน เกิน6 ครั้งได้มา ถ้าไปทวงและยืนครบกำหนดไม่ได้จีวรจำเป็นต้องบอกเขาเสียเจ้าของเดิมว่าของนั้นไม่สำเร็จประโยชน์แก่ตนและเขาเรียกเอาของคืนมาเสียต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี โกสิยวรรคที่สองภิกษุต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตีเมื่อ หล่อสันทัดด้วยขนเจียมเจือด้วยไหม 2. หล่อสันทัดเจือด้วยเจียมด้วยดำล้วน 3. จะหล่อสันทัดใหม่เพียงขึ้นเจียมใหม่ดำสองส่วน ขนเจียมขาวส่วนหนึ่งขนเจียมแดงส่วนหนึ่งถ้าใช้ขนเจียมดำให้เกินสองส่วนขึ้นไป 4. หล่อ สันทัดใหม่แล้วให้ใช้ได้เพียง6 ปีถ้ายังไม่ถึง6 ปีหล่อใหม่เว้นแต่ได้สมมุติ 5. จะหล่อสันทัดพึงตัดเอาสันทัดเก่าคืบหนึ่งโดยรอบมาปนลง ให้สันทัดที่หล่อใหม่จะทำให้เสียถ้าไม่ทำอย่างนั้นต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี 6. เดินทางไกลถ้ามีใครถวายขนมขนเจียม ต้องการรับได้ถ้าไม่มีใครถือมาให้ถือเอามาเองเพียง3 โยชน์ถ้าเกิน3 โยชน์ต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี 7. ใช้ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติให้ย้อมก็ดีให้ซักก็ดีให้สาง ซึ่งขนเจียมก็ดีต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี 8. รับเองหรือให้ผู้อื่นรับซึ่งเงินทอง หรือยินดีและเงินที่เขาเก็บไว้ให้ตนต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี ทำการซื้อของด้วยเปยะคือของที่ เขา เป็นของเป็นเงินและทองแลกเปลี่ยนสิ่งของกับคฤหัสถ์ต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตีปัตตวรรคที่สามภิกษุต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตีเมื่อ บาตรนอกจากบาตรอธิษฐานเรียกอดิเรกบาตร อดิเรกบาตรนั้นภิกษุเก็บเกิน10 วันเป็นอย่างยิ่งถ้าล่วง10 วันไปต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี มีบาตรร้าวยังไม่ถึง10 นิ้วขอบาตรใหม่จากคฤหัสถ์ ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณาได้มาแล้วต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตีรับของประเคนเภสัชสี่เภสัชห้าเนยใสนมข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย แล้วเก็บไว้ได้เพียง7 วันเป็นอย่างยิ่งถ้าล่วงเกิน7 วันไปต้องอาบัตินิสสัคคีปาจิตตี ฤดูร้อนยังเหลืออีก1 เดือนคือตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 7ซึ่งแสวงหาผ้าอาบน้ำได้เมื่อฤดูร้อนเหลืออยู่กึ่งเดือนตั้งแต่ขึ้นไป1 ค่ำ1 เดือน 8จึงทำการนุ่งได้ ถ้าแสวงหาหรือนุ่งทำให้เกินกว่ากำหนดนั้นเข้ามาต้องอาบัตินิสักคีปาจิตตี 5 ทำจีวรแก่ภิกษุอื่นแล้วโกรธจึงเอามาคืนเองหรือภิกษุอื่นชิงเอามาต้องอาบัตินิสักคีปาจิตตี 6 ขอได้กับคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณาเอามาให้ ช่างทอหูกเป็นจีวรต้องอาบัตินิสักคีปาจิตตี 7 ถ้าคฤหัสถ์ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา ให้ช่างทอหูกจีวรเพื่อจะถวายภิกษุถ้าภิกษุกำหนดเข้าไปทำให้ดีขึ้นด้วยจะได้รางวัลแก่เขาต้องอาบัตินิสักคีปาจิตตี อีก10 วันจะถึงวันปวารณาคือตั้งแต่วันที่6ค่ำเดือน11 ให้ทายกรีบถวายผ้าจำนำพรรษา ก็รับเก็บไว้ได้ แต่ถ้าเก็บไว้นานเกินจีวรในกาลนั้นดังนี้ถ้าจำพรรษาไม่ได้ไม่ได้การกฐินนับตั้งแต่ปวารณา ไป1 เดือนตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11ถึง เดือน12ถ้าได้การกฐินนับตั้งแต่วันปวารณา5 เดือน คือตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11ถึงกลางเดือน4 9 จำพรรษาในเสนาสนะป่าอันที่เปลี่ยว ออกพรรษาแล้วอยากจะเก็บจีวรผืนใดผืนหนึ่งไว้ที่บ้าน เมื่อมีเหตุที่จะเก็บรักษาไม่ได้เพียง6 คืน เป็นอย่างยิ่งถ้าเก็บไว้เกิน6 คืนเว้นแต่ได้สมมุติต้องอาบัตินิสักคีปาจิตตี 10 รู้อยู่และน้อมราบเข้าเพื่อจะถวายเพื่อมา จะถวายสงฆ์มาเพื่อตนต้องอาบัตินิสักคีปาจิตตี ปาจิตตี92สิกขาบท มุสาวาทวรรคที่1มี10สิกขาบทปาจิตตีคือละหุ อาบัติปาเมาได้แก่ปาจิตตีเมื่อภิกษุพูดปด 2 พิดาภิกษุ 3 พูดส่อเสียดภิกษุ 4 สั่งสอนธรรมแก่อนุปสัมบันว่าพร้อมๆกัน 5 นอนในที่มุงที่บังกับอนุปสัมบันเกิน3 คืนขึ้นไป 6 นอนในที่มุง